สวัสดียามเช้าที่หัวหินนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปส่องที่3หาดของเพชรบุรีนะครับผม มีหาดอะไรบ้างก็จะมีหาดชะอำนะครับ หาดปึกเตียน แล้วก็หาดเจ้าสำราญนะครับ วันนี้เราจะไปขี่รถ รับลมชมวิวกัน วันนี้หัวหินบรรยากาศดีมาก เย็นสบายดีครับตอนเช้าอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าหาดชะอำหลังโควิดนะครับ จะเป็นยังไง ตอนนี้เราเข้าอุโมงค์ของหัวหินนะครับ ใครมาหัวหินนะครับ แล้วก็ถ้ามาเจออุโมงค์นี้แสดงว่า คนใกล้ถึงหัวหินเรียบร้อยแล้ว <laughs> พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ สวย เดี๋ยวเราจะแวะ เติมน้ำมันกันก่อนนะครับ แล้วก็หาอะไรรับประทาน ก่อนที่จะไปส่องกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ โอเค ชะอำกับหัวหินก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากครับ ห่างกันน่าจะ ประมาณ24กิโลนะครับ 24-25 กิโลนะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ชะอำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา จริงๆขี่ไปอีกประมาณโลกว่าๆครับก็จะถึง ในตัวเมืองชะอำนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวเข้าทางขวานะครับ ทางนี้ก็จะเข้าไปที่ชายหาดชะอำ โอ้เห็นทะเลกันแล้วครับทุกคน ถึงแล้วครับทุกคนชายหาดชะอำ ครับ ครับโอ้สวยมากสวยมากเลยทุกคน หาดชะอำยามเช้าครับ เวลาประมาณ 7 โมงพอดีครับมาถึงหาดชะอำ ดูสิครับ แต่ถ้ามาเร็วอีกนิดนะครับจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น ออกจากบ้านมาช้านิดหนึ่งครับ ตอนเช้าๆนี้ก็ยังไม่มีคนนะครับ นะครับริมชายหาดก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะครับ นี่จะเป็นพวกของแห้งครับปลาหมึกแห้งปลาแห้งอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ลงไปเดินที่หาดชะอำกันดีกว่า นะครับหาที่พักรถแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้กันเลย นี่คือ หาดชะอำครับ นี่หาดชะอำ ส่วนตรงที่ผมอยู่นี้มันจะเป็นหาด น่าจะเป็นหาดชะ₦ัอำใต้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะไปที่สะพานปลากันต่อนะครับ หลังจากไปที่สะพานปลาเสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะขี่รถไปที่หาดปึกเตียนครับ หาดปึกเตียนก็ มันก็จะเป็นหาดติดกันกับชะอำนะครับแต่ขี่รถไปอีกนิดนึงนะครับ ก็หลังจากหาดปึกเตียนเสร็จก็จะไปหาดเจ้าสำราญต่อนะครับเป็นหาดที่3นะครับ แล้วเรามาดูว่า3หาดเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกัน มากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ไอหาดชะอำเนี่ยครับส่วนมากคนจะเยอะนะฮะ หาดปึกเตียนมันก็เหมือนเป็นหาด ที่พักส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับมันจะ เงียบสงบ ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ส่วนมาก คนที่ไปก็ส่วนมากจะไปพักครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นหาดชะอำ เหนือนะฮะ หาดชะอำก็จะมีที่พักมากมายเลยครับ แล้วก็มีจักรยานให้เช่าด้วยนะครับปั่น <laughs> ผมเคยมา พักที่หาดชะอำละครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เช่าจักรยานปั่นไปที่สะพานปลาตรงนู้นนะครับ ที่พักที่หาดชะอำนะไม่แพงมากไม่แพงนะครับมันมีเริ่มต้นแต่400กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ400แต่ที่ผมมาพักรอบที่แล้ว รู้สึกว่าจะประมาณ500กว่าบาทนะครับ ไม่แพงไม่แพงแล้วก็ที่พักสะอาดด้วยครับ เนี่ย มาหาดชะอำผมจะชอบตรงนี้มากครับโอ้โหต้นไม้เยอะแล้วก็ร่มรื่น นี่ครับตรงเนี้ย ก็ <coughs> ขี่เลาะมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไปสะพานปลาตรงโน้นนะครับมันจะเข้าหมู่บ้านประมง เนี่ยก่อนถึงสะพานปลามันก็จะเป็น หมู่บ้านชาวประมงนะครับ นะครับเรือก็จะจอดเต็มเลยตรงนี้ นะครับโอ้วิวสวยมากตรงนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเราจะขี่แล้วเข้าไปในสะพานปลานะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานปลาชะอำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานปลานะครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคนตรงนี้ <laughs> ลมเย็นมากเลยครับ ส่วนมากที่สะพานปลานะครับ ก็จะมีคนมาตกเบ็ดนะครับ ตกหมึกนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะมีคนตกปลากันอยู่นะครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปก็มุมนี้ได้เลยครับ สะพานปลาชะอำ ฝั่งโน้นเป็นหาดที่ เราไปเดินเล่นกันเมื่อสักครู่นะครับ มุมนี้ก็จะเห็นหาดชะอำยาวไปถึงนู่นเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่หาดปึกเตียนนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ ถนนเลียบชายฝั่งนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปทั้ง หาดปึกเตียนแล้วก็หาดเจ้าสำราญได้นะครับ โอเคครับเราก็มาถึงทางเข้าหาดปึกเตียนกันแล้วนะครับ ด้านหน้า ลง ไป นะครับ
อีก500 เมตรเลี้ยวขวา
ทางเข้าอาจจะ เป็นบ่อลูกรังนิดนึงนะครับ <laughs> ทางจะไม่เรียบ คงไม่ทำทางใหม่ หลุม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  หลุมตลอดทางเลยครับ <laughs> ทางเข้านี่สุดๆเลยครับทุกคน ทุกคนไป เดี๋ยวจะพาลงไปที่ หาดกันนะครับ ว่าหาดปึกเตียนมันจะมีอะไรกันบ้าง ครับทุกคน เนี่ยครับ นี่จะเป็นหาดปึกเตียน ครับ นั่นนะครับ ก็จะมี <laughs> นางพันธุรัตน์ กำลังขอร้องพระอภัยมณีอยู่ เนี่ยครับมันก็เป็นเอกลักษณ์ของหาดปึกเตียนนะฮะ มีรูปปั้นนางพันธุรัตน์และก็พระอภัยมณี เนี่ยพระอภัยมณีกำลังปอปีให้นางพันธุรัตน์ <laughs> นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของหาดปึกเตียนนะฮะ หลังโควิด หาดปึกเตียนนี่ก็เป็นหาดที่สงบอีกหาดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากคนที่มาก็จะมาพักผ่อนเป็นส่วนมากนะครับ แต่เงียบนะครับใครที่ อยู่ในเมืองไม่ชอบความวุ่นวาย ลองมาพักผ่อนที่หาดปึกเตียนได้นะครับ ก็จะมีที่พักเป็นรีสอร์ทเป็นโรง น่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับส่วนมาก แล้วก็ที่นี่ก็จะมีเป็นร้านอาหาร ริมชายหาดด้วยครับ ก็ขี่รถจากชะอำมานะครับจากหาดชะอำ มาหาดปึกเตียนก็น่าจะประมาณ 17-18 กิโลครับ นะครับพอดีผมมาเช้าไปหน่อยครับ น้ำมันจะไม่ลดครับ น้ำมันก็ยัง ขึ้นเต็มชายฝั่งอยู่เลย แต่ถ้าประมาณสักบ่ายโมงครับน้ำมันก็จะลงไป เกือบถึงนางยักษ์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไป หาดเจ้าสำราญเป็นที่สุดท้ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปหาดสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือหาดเจ้าสำราญ นะครับตลอดทางก็จะมีจุดชมวิวนะครับ มันจะมีเป็นจุดๆไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นบ่อเกลือ เนี่ยครับใครมาก็มา ถ่ายรูปได้นะครับ เรามาถึงวงเวียนปลาวาฬแล้วปลาวาฬหรือปลาอะไร <laughs> ปลาโลมา วงเวียนปลาโลมาครับก็เลี้ยวขวานะฮะถ้าเรามาทาง <coughs> ชะอำนะฮะ เราก็เลี้ยวขวา นี่ครับเราก็จะเห็นหาดเจ้าสำราญครับ หลายคนไม่ทราบนะครับว่าเพชรบุรีครับมี ชายหาด ให้เที่ยวหลายชายหาดเลยนะครับ ส่วนมาก คนก็จะรู้จัก แค่หาดชะอำนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหาดเจ้าสำราญเรียบร้อย นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะอยู่ นะครับเดี๋ยว พาไปเยี่ยมชม หาดเจ้าสำราญกัน นี่เขากำลังทำความสะอาดกันอยู่ครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ ของหาดเจ้าสำราญ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ หาดเจ้าสำราญนะครับ เนี่ยครับผมสงสัยมานานแล้วไอ้ที่กั้นแบบนั้นนะครับเนี่ยครับ เขาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครทราบช่วยบอก ผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่ทราบจริงๆ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงนะครับ แดดก็เริ่มแรงขึ้น ใครที่มาทางชะอำก็ขี่รถเลียบ ถนนชายฝั่งมาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่มาจาก ทางกรุงเทพนะครับก็จะเข้าตัวเมืองเพชรแล้วก็ขี่ตรงมาเลยเรื่อยๆครับ ก็จะมาถึงหาดเจ้าสำราญ บรรยากาศดีมากครับทุกคนที่เนี้ย ก็ลองมากันดูนะครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับกับการพามาทัวร์3หาดของเพชรบุรีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ แล้วคลิปนี้ ก็จะจบเพียงแค่นี้ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย